มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทูลเกล้าถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และมอบปริญญากิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมอบปริญญากิตติมศักดิ์ให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ เราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
เนื่องในโอกาสวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และวันสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบแปด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กำหนดจัดเลี้ยงแสดงความยินดีแด่ผู้ที่รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสภามหาวิทยาลัยกล่าวแสดงความยินดีแด่ผู้ได้รับเกียรติและความสำเร็จในครั้งนี้ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
แด่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในนามของสภามหาวิทยาลัย และผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับพระราชทาน ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ท่านเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิต ที่ควรค่าแก่การภาคภูมิใจของญาติและมิตร รวมทั้งชาวธรรมศาสตร์ทุกคน
สำหรับผู้ที่ได้รับมอบปริญญากิตติมศักดิ์ในปีนี้นั้น ล้วนแต่เป็นผู้ที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติมากมายค่ะ